บิ๊กป้อม ห่วงชาวเมืองกาญจน์ จี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเร่งจัดหาน้ำบาดาลให้กับประชาชน เพื่อทำการเกษตรในฤดูแล้ง พร้อมระดมทุกหน่วยงานแก้ไขภัยแล้งซ้ำซากใน 5 อำเภออีสานของจังหวัดกาญจนบุรีอย่างจริงจัง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนช่วงหน้าแล้งปีนี้ ส่วนจุดแรกที่เจาะไปเจอน้ำแร่โซดาเงียบเหงา พบเพียงน้ำที่ยังคงพุ่งอยู่คู่กับป้ายบ่อน้ำแร่โซดาเท่านั้น วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ดร.สมเกียรติ ประจำวงษ์ ประธานอนุกรรมการบริหารจัดการน้ำรายภาคในพื้นที่ภาคกลางพร้อมคณะ ได้เดินทางมาประชุมคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำรายภาคในพื้นที่ภาคกลางครั้งที่ 2/2565 พร้อมลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้างานด้านการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคกลาง โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ พื้นที่ 500 ไร่ ภายใต้งบกลาง 2563 บ้านหนองแก หมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งกระบำ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี จากนั้นได้เดินทางต่อไปติดตามความก้าวหน้าโครงการศึกษาสำรวจและรูปแบบการพัฒนาน้ำบาดาลจากแหล่งกักเก็บในหินแข็งระดับลึกในพื้นที่ธรณีวิทยาโครงสร้างซับซ้อนตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ดร.สมเกียรติ ประจำวงษ์ ประธานอนุกรรมการบริหารจัดการน้ำรายภาคในพื้นที่ภาคกลางกล่าวว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการน้ำแห่งชาติและผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติมีความห่วงใยประชาชนในพื้นที่5อำเภอจังหวัดกาญจนบุรีได้แก่บ่อพลอย ห้วยกระเจา เลาขวัญ หนองปรือ และพนมทวนอย่างมาก เนื่องจากเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสสูงที่จะเกิดฝนแล้งในช่วงฤดูแล้งปี 2564/2565 จึงได้มอบหมายให้ตนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เร่งจัดการประชุมหารือเพื่อให้แนวทางและคำแนะนำแก่หน่วยงานในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการนำไปแก้ไขปัญหาอุปสรรคให้หน่วยงานนำไปดำเนินการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำให้มากที่สุดดร.สมเกียรติกล่าวด้วยว่าพลเอกประวิตรยังได้มอบให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเร่งดำเนินการจัดหาน้ำบาดาลให้กับประชาชนเพื่อทำการเกษตรในฤดูแล้งพร้อมทั้งมอบหมายให้ตนลงพื้นที่เพื่อติดตามความก้าวหน้างานกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรและผลสัมฤทธิ์ของโครงการพื้นที่อำเภอเลาขวัญและห้วยกระเจาได้แก่โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์พื้นที่500ไร่งบกลางประจำปีงบประมาณ 2563 บ้านหนองแกหมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งกระบำอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีสามารถสูบน้ำบาดาลขึ้นมาได้มากถึง37ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงได้ปริมาณน้ำกว่า 108,040 ลูกบาศก์เมตรต่อปี ระบบกระจายน้ำ 3 กิโลเมตร พื้นที่การเกษตร 576 ไร่ เกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 30 ราย ส่วนใหญ่การเพาะปลูกพืชตามความเหมาะสมของพื้นที่เช่นมันสำปะหลัง อ้อย ผักชี หม่อน พริก และหญ้าเนเปีย เป็นต้น สร้างรายได้กว่า 5,496,000 บาทต่อปี และโครงการศึกษาสำรวจและรูปแบบการพัฒนาน้ำบาดาลจากแหล่งกักเก็บในหินแข็ง ระดับลึกในพื้นที่ธรณีวิทยาโครงสร้างซับซ้อน ตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี โดยโครงการดังกล่าวเป็นหนึ่งใน 15 โครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับไว้เป็นโครงการพระราชดำริ ปัจจุบันดำเนินการแล้วเสร็จสามารถผลิตน้ำต้นทุนได้ปริมาณกว่า 1,051,200 ลูกบาศก์เมตรต่อปี ประชาชนได้รับประโยชน์ 9 หมู่บ้านจำนวน 4,989 คน หรือ 2,015 ครัวเรือน และมีเกษตรกรได้รับประโยชน์ 75 ราย พื้นที่การเกษตรรวม 880 ไร่ และยังขยายผลโครงการโดยการขยายแนวท่อส่งน้ำ โดยเทศบาลตำบลห้วยกระเจาระยะทางรวม 5.2 กิโลเมตร จะทำแผนการขยายแนวท่อกระจายน้ำ เชื่อมต่อไปยังตำบลวังไผ่ โดยโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาญจนบุรี และจะทำแผนขับเคลื่อนโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี และสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต เพิ่มมูลค่าสินค้า เพิ่มช่องทางการผลิตบริหารจัดการและเสริมสร้างความเข้มแข็งเกษตรกร ในส่วนการแก้ไขปัญหาพื้นที่ 5 อำเภอแห้งแล้ง ประกอบด้วยโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง จังหวัดกาญจนบุรี ปริมาณน้ำที่ผันทั้งหมด 256.5 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ผันและส่งน้ำด้วยแรงโน้มถ่วงทั้งหมด แบ่งเป็นน้ำเพื่ออุปโภคบริโภครวม 2.0 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี และปริมาณน้ำเพื่อการเกษตรรวม 254.5 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์ 486,098 ไร่ ครัวเรือนที่ได้รับผลประโยชน์ 53,810 ครัวเรือน รายได้ต่อครัวเรือนที่เพิ่มขึ้น 90,449 บาทต่อปี ความก้าวหน้าของโครงการขณะอยู่ระหว่างการจัดทำคำชี้แจงคณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงานการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ด้านพัฒนาแหล่งน้ำและโครงการสถานีสูบน้ำจากแม่น้ำควายใหญ่ พื้นที่รับประโยชน์ในเขตอำเภอบ่อพลอยและตำบลวังด้งอำเภอเมืองกาญจนบุรี ปริมาณน้ำที่ผ่านทั้งหมด 27.3 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ผลประโยชน์ปริมาณน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค 0.63 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี และบรรเทาความขาดแคลนน้ำสำหรับทำการเกษตรในพื้นที่ 78,508 ไร่ มีครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์ 21,659 ครัวเรือน รายได้ต่อครัวเรือนที่เพิ่มขึ้น 19,001.12 บาทต่อปี ความก้าวหน้าอยู่ระหว่างการสำรวจและออกแบบรายละเอียดโดยกรมชลประทาน นอกจากนี้ในพื้นที่ 5 อำเภอดังกล่าวยังมีแผนงานสำคัญเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ได้แก่ โครงการอ่างเก็บน้ำลำตะเพิน พร้อมระบบผันน้ำ พื้นที่รับประโยชน์รวม 42,000 ไร่ อำเภอหนองปลือ อำเภอเลาขวัญ และอำเภอห้วยกระเจา โครงการขยายความจุอ่างเก็บน้ำลำอีซู พื้นที่รับประโยชน์ 5,000 ไร่ อำเภอบ่อพลอย โครงการก่อสร้างระบบส่งน้ำอาคารประกอบคลองท่าล้ออู่ทอง พื้นที่รับประโยชน์รวม 149,500 ไร่ ซึ่งดำเนินการพัฒนาโครงการมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันสามารถพัฒนาพื้นที่ไปแล้ว 35,000 ไร่ อำเภอพนมทวน และอำเภอห้วยกระเจา รวมทั้งโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อสนับสนุนแหล่งน้ำผิวดิน แต่โครงการเป็นแผนงานที่เหมาะสมต่อสภาพบริบทของพื้นที่ หากดำเนินการขับเคลื่อนให้เป็นไปตามแผนงานจะสามารถแก้ปัญหาภัยแล้งในปีนี้ได้อย่างแน่นอน และไม่น่าเชื่อว่าบริเวณบ่อน้ำแร่โซดา เป็นบ่อจุดแรกที่ทางกรมน้ำบาดาลได้ทำการเจาะจนพบน้ำแร่โซดา จนเป็นที่โด่งดังมาก่อนหน้านี้ และวันนี้บริเวณบ่อน้ำบาดาลแห่งนี้กลับเงียบเหงาลงไปอย่างไม่น่าเชื่อ มีประชาชนไปท่องเที่ยวแทบหาไม่ได้ รวมถึงบรรดาร้านค้าที่เคยมีอยู่เต็มพื้นที่ก็หายไปจนหมดสิ้นเช่นกัน คาดว่าน่าจะมาจากบริเวณนี้เป็นพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างอำเภอบ่อพลอยกับอำเภอห้วยกระเจา น่าจะยังหาข้อยุติว่าใครจะเป็นผู้ดูแล จึงเป็นพื้นที่ร้างไปอย่างไม่น่าเชื่อ ต่างกับในช่วงเจาะเจอน้ำใหม่ๆ มีนักท่องเที่ยวแน่นทุกวัน มีทั้งคนในพื้นที่และจากจังหวัดไกลๆเดินทางไปท่องเที่ยวกัน แต่น้ำก็ยังคงพุ่งอยู่คู่กับป้ายบ่อน้ำแร่โซดาเท่านั้น